พยานเดือดร้อน พยานไม่ยอมพยาน
ลงมาลงมาเจ้าหาบังลงได้บ่
ก็ได้ดอกกันห้วย
บอ
เตือนแล้ว หายใจบอกคนบ่ถือหวยบ่ถือหวย
มัน
ไปแล้วเพื่อน
มาคุยกันก่อน
เขาได้คน
งานสุดท้ายมันได้หาอีแล้ว
ยังบ่ให้ลงอีกบ่ ใช่หรอกชื่อแล้วหวยมัน ซื้อมาทั้งชีวิตแล้วคือว่าถือมันเท่าเนี่ย ถือเนี่ยช้ำเลขที่ทุด0 ถึง 10 0 ถึง 1นี่มันคือชักซื้อบ่ถือซื้อมาจากงวด เครื่องชีวิตน่ะยังบ่ถือ ออกชื่อเลขนี้ออกเลขนั้นชื่อเลขนั้นออกเลขนี้ เคยถือหรอก ถือแล้วบ่ถือ
ไม่ขึ้นไป โอ้โหมาเก็บกันไป
โอเคครับ3 4
บ่แค่ดอกคุณน่ะแพ้ไหมคุณน่ะแพ้ไหม
ที่ต้องเจอกัน เหมือนคน อันนี้เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบ เวลาผมร้องปุ๊บถ้ามีคนนี้ด้วยนะ มันจะกวนผมตลอดเวลา ผมเพี้ยนตลอดเวลา วันนี้ก็เรา
เป็นไงครับพี่บัวโดน โอ้เดี๋ยว โอ้ย ใครชักแกล้งพี่บัว พี่บัวโดนอะไรบี
หลายเด้อน้ำใจ จอบแหนมเจ้านานจนย้ายมาเฮ็ดงาน
บ่ฮัก บ่ว่า เขาไปไกลแล้วมึงจะเพิ่งขึ้น
ไรวาสนา อย่าเขียน
อยู่ว่ากันทอเด้อนะ ถ้าเห็นผู้บ่าว
ทาง รบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกทางเขา งานหลายจน ว่า ภาพ คือลอยส่งมา ภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยง ใจ
ช่วยอะไร
ทักทายสักคำนำ แค่ไอด้วยหางตา
พี่ชอบกินยาดองเลยนะ ใช่ผมชอบกินยาดอง โอ้ยเนี่ยครับ
ไอ้ขมาลงกับมือ
มึงพูดกับกูนี่กูจะเป็น
ไอ้ขมาลงกับมือ กินเบียร์ทุกวัน
เอาไป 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 เอาไป
เฮ้ยเทรนเนอร์ดูด้วยมันถีบอะไรเมื่อกี้เทียบอ่ะถีบลมเหรอ
สองขา
สองขาเลยเมื่อกี้ โดนแล้วเจอเลย
โดนไหนโดนไหน
ฮะ
โดนไหน
ตรงไหนไม่รู้หรอ โอ้ยพี่ผมบอกอาวุธ
นึกว่าจะเอาอีก
เอาชนะแล้วชนะแล้ว กรรมการดูดีๆถ้าคุณตัดสินผิดเพี้ยนไปจากที่ตาผมเห็นนะ ถ้าคุณตัดสินจากผิดเพี้ยนจากที่ตาผมเห็นนะ เจอกูแท้กรรมการ ผมสเกาไว้หมดแล้วนะผมสเกาไว้หมดแล้วหนึ่งตรงนั้นสองตรงนี้สามตรงนี้ เจอกูละ เมื่อวานนี้เองแต่งงานมีครูเธอ ก่อนสองลูกมันนั้นแบ่งกันเที่ยว